จ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินก๋วยจั๊บชามใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มีไข่เป็นลูกเลย แล้วก็มีเต้าหู้ มีหมูกรอบนะจ๊ะเนาะ นี่ต้นหอมผักชี ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปกินกันเลยพี่น้องมื้อนะ เครื่องเน้นๆ เลย มีเลือด มีหมูกรอบ มีเต้าหู้ มาซดหมูกรอบก่อนพี่น้องกันนะ เต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เส้นก๋วยเตี๋ยวหลอด มีเลือดนำ ไข่ จินบ่ได้เอาส้อมมาแล้วจ้ะ สดร้อนๆ เลยพี่น้อง นะ เครื่องเน้นๆ หมูกรอบ ไข่ แซ่บมาก มาซดนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชี หมู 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 เส้น กระเทียมเจียวหลายๆ จินซื้อมาพิเศษ 60 บาทนะจ๊ะ หมูก็ได้เยอะ แซ่บด้วยพี่น้อง มีเต้าหู้ มีหมูกรอบ มีเลือด มีไส้ แซ่บมาก จินซื้อมาจากวัดกิ่งนะจ๊ะ หมูกรอบ โอ้โห ใส่กระเทียมเจียวหลายๆ จินมักที่สุดนะ ไข่ สดจนเหงื่อแตกอะพี่น้อง เต้าหู้ก็ชิ้นใหญ่ๆ ป่ะ โอ้ย ซดจนเหงื่อแตก ซดจนเหงื่อแตกเลยพี่น้อง แซ่บคัก ไข่ไข่ อื้อหือ ชามใหญ่มาก อิ่มเลยพี่น้อง โอ้โห ชามบักใหญ่ พุ่นน่ะ เหลือเต้าหู้นิดหน่อย ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินก๋วยจั๊บชามยักษ์เลยเนาะจ้ะ เครื่องเน้นๆ เลย จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย